ถ้าขาย
ครับ
มันเรายังไม่เยอะพอที่จะขายขนาดนั้น แต่ถ้าอย่างชาวบ้านเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าพอแบ่งได้
ได้ผมแจกตลอดครับ ก็มีคนมาขอหน่อกล้วยบ้าง ขอขนุนบ้าง ขอ อะไรบ้างเงี้ยก็มะนงมะนะก็ให้หมดเลย ครับสวัสดีครับผมผมนายรัฐวุฒินิยมสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อหลงนะครับ ก็พื้นเพเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับ แต่ว่าแฟนเป็นคนพิจิตรนะครับ เป็นคนที่ตัวเมืองนะครับ ก็ ตอนนี้อายุ สี่สิบสาม ปี นะครับ ก็มาทำสวนนี่ได้เข้าปีที่สี่แล้ว หนึ่งก็คือเราชอบก่อน คือคุยกับแฟนว่าเราชอบกินอะไร ขนุน ส้มโอ กระท้อน ทุเรียน มะม่วงอะไรเงี้ย เราชอบกินก่อน เราเริ่มจากที่พอกินก่อน คือถ้าเรากินเสร็จปุ๊บเนี่ย แต่พื้นที่เราเยอะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะดูโซนนี้ ดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่เนี้ย ต้นไม้อะไรขึ้นดี ต้นไม้อะไรขึ้นไม่ดี เหมาะกับพืชชนิดไหนในการที่จะปลูก ก็ไปดูแถวนี้ก็มีพวกมะม่วงที่เป็นโซนนี้ แล้วก็มะยงชิดหลักๆ แล้วก็ค่อยเสริมพวก พวกที่เราอยากกินเข้าไป แล้วก็ก็เสริมพวกที่พอจะขายได้อย่างมะนาวอย่างอะไรพวกนี้ก็ก็เสริมเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จุดเริ่มต้นของการทำสวนนะครับ ก็เมื่อก่อนทำงานบริษัทอยู่ที่ชลบุรีกับแฟนสองคน ก็ ตำแหน่งก็ค่อนข้างสูงนะครับสองคนรายได้รวมกันก็แสนกว่าบาท ปีนึงก็เกือบเกือบล้านห้าล้านหกนะครับ แต่ว่า งานลูกจ้างบริษัทนะครับ มันก็มีเรื่องของเป้าหมายเรื่องของอะไรความกดดันอะไรต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนผมเป็นเด็กนะครับ เป็นลูกชาวนาลูกเกษตรกรนะครับ ก็ ถูกสอนมานะครับ ว่าถ้ามีเงินแล้วจะสบายมีความสุข แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เรามีทุกอย่างนะครับ เรามีกินมีเที่ยวมีใช้ แต่รู้สึกว่าพักหลังเนี่ย พอตำแหน่งมันใหญ่ขึ้น ก็กลับบ้านมาก็ไม่ได้คุยกับแฟนก็เริ่ม มีมันไม่ได้มีปัญหากันหรอกครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาต่างคนก็ต่างเช็คไลน์พอมีงานเสร็จปุ๊บ พอมีปัญหาเรื่องงานเราก็มาใส่กับครอบครัวอะไรต่างๆ ก็เลยรู้สึกเฮ้ย มีเงินมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความสุขในชีวิต นะครับ โจทย์ที่เราได้ตั้งมาตั้งแต่เด็กเนี่ย มันไม่ใช่นี่หว่าแล้วแล้วจริงๆแล้วความสุขในชีวิตมันคืออะไร ถ้าเงินมันไม่ใช่ อาชีพที่มีอิสระที่สุดคืออาชีพ เกษตร ครับ แต่ว่าเราไม่มีความรู้ด้านการเกษตร ถึงเป็นลูกชาวนาก็จริงแต่แทบไม่เคยแตะเรื่องการเกษตรเลยเพราะ มุ่งหน้าเรียนหนังสือจนจบป.ตรีแล้วก็ทำงานบริษัทอย่างเดียว จนพัฒนาก้าวหน้ามา แต่ว่าเราก็ไม่มีความรู้ก็เลย เลยแล้วเราจะทำยังไงคำถามต่อมาคือจะทำยังไงบอกแฟนว่าจะเริ่มมาทำเกษตร แฟนก็ เริ่มแรกก็ไม่เห็นด้วยถ้าเราออกมา ห่างกันจะทำยังไงก็มีปัญหาต่างๆมากมาย เราก็ งานก็ไม่ไหวจะออกก็เมียก็ไม่ได้อะไรภรรยาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ ก็ ก็ตัดสินใจแต่เราคิดแน่วแน่แล้วเรา เราต้องทำให้เขาเห็น นะว่าว่าเกษตรมันอยู่ได้ เราก็ยังไม่ออกจากงานหรอกเราก็เริ่มพาเขาไปตระเวนดูที่ต่างๆว่าเราจะทำเกษตรนะ เราต้องมีที่ก่อนก็หาที่ไปทั่วๆ
ทำไมถึงเลือกเป็นที่นี่อยู่ได้ที่นี่ได้ยังไงครับ
ก็ดูหลายที่ทีนี้ คือแฟนเป็นคนพิจิตรใช่ไหมครับทีแรกก็ไปดูในตัวเมืองพิจิตรแหละครับ ก็คือเป้าหมายคืออยากมาทำที่พิจิตรเพราะหนึ่งเนี่ยที่ฉะเชิงเทรากับที่ชลบุรีเนี่ยแพงมาก ไรเราสู้ไม่ไหวแน่นอนไม่สามารถที่จะซื้อและทำเกษตรได้ ก็เลย ต้องมาพิจิตรตรงเนี้ย เขาเขาประกาศขายพอดีแล้วก็พามาดูแล้วก็มาคุยกับลุงกับป้าที่ทำเกษตรอยู่ ก็โอเคมันคุยกันแล้วลุงเขาจิตใจดีอัธยาศัยดีแล้วก็คิดว่าตรงเนี้ยมันเงียบมันไม่มีการสัญจรพลุกพล่านก็เลยตัดสินใจเลือกตรงนี้ นะครับเลือกตรงนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ออกจากงานเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้ามาทำเลยโดยไม่มีความรู้ไม่มีทุน โอกาสที่จะล้มเหลวสูงถ้าไม่มีล้มเหลวปัญหาครอบครัวก็ตามมาอีกเพราะฉะนั้นก็ เป้าหมายแล้วเขียนแผนร่วมกันก็คือวางแผนว่าเอ่อ เราจะทำเกษตรเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้างต้องมีที่ดินก่อนแล้วมีความรู้ก็เริ่มไปอบรม แล้วก็เริ่มที่จะ หัดลองจากพื้นที่ข้างบ้านที่ชลบุรีนะปลูกผักนู่นนี่นั่นเรียนรู้พืชต่างๆ พอแล้วก็เริ่มเก็บเงินไปในตัวด้วยพอเริ่มมีเงินก้อนหนึ่งใช่ไหมครับพอคิดว่า แล้วสวนเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่สองปีแล้วก็คือให้ลุงกับป้าพอสวนเข้าสู่สองปีเนี่ยมันเริ่มมีผลผลิตมันเริ่มอยู่ได้ ก็เลย ตัดสินใจกับแฟนว่าเฮ้ยเราน่าจะพร้อมแล้วล่ะเราน่าจะพร้อมแล้วก็เลยมาสร้างที่อยู่อาศัย แล้วก็มาเลยมาทำที่นี่ เราก็เริ่มปรับปรุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องเก็บน้ำฝนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพื้นที่สิบสองไร่เนี่ย ต้องมีสระอย่างน้อยเนี่ย สองไร่นะครับสองไร่เพื่อที่จะเก็บน้ำให้พอใช้นะครับซึ่งสองไร่เนี่ยเราก็มันมีสระเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะต้องการน้ำจากคลองเนี่ยเราก็เลยไปขุดสระเพิ่มที่คลองนะครับ อีกหนึ่งลูกก็รวมเป็นสองไร่ซึ่งมันเพียงพอแล้วล่ะแต่ตรงเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่นาเราต้องการมันน้ำมันท่วมเราต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่เราก็ขุดเพิ่มอีกหนึ่งลูกแล้วก็ เอาดินไปถมเป็นเป็นโคกก็ตามสูตรที่เรียนมาคือโคกหนองนาแล้วก็จะใช้ประโยชน์จากสระน้ำคือเลี้ยงปลาก็คือเบื้องต้นเนี่ยมีสระ ในพื้นที่ประมาณสามไร่แล้วก็เป็นพื้นที่สวนเนี่ยที่เป็นสวนมะม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คิดว่าจะเป็นพืชหลักของที่เป็นรายได้หลักเนี่ยก็ประมาณสักสองไร่ แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยประมาณสัก สองไร่แล้วก็ที่เหลือประมาณสักห้าไร่เนี่ย คิดว่าจะปลูกป่า นะครับเพราะปลูกป่ามัน เป็นอย่างที่บอกคือ
ระยะยาวเงินเก็บ
ระยะยาวเป็นเงินเก็บที่เราตั้งใจที่จะพอทำไม่ไหวสักหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยป่ามันโตก็ ก็ก็จะมีรายได้จากตรงนั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าก็มีเงินรายได้รายเดือนรายวันรายปีแล้วก็เงินบำนาญที่ที่จะดูแลคิดว่าวางแผนแล้วก็คงคง คงคิดว่า สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้
อ่ามีอะไรบ้างครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็มีหลักๆก็มี ไก่ไก่ไข่นะครับแล้วก็เป็ด แล้วก็ควายแล้วก็ปลาวัตถุประสงค์ของเราก็คือ เลี้ยง เอ่อหนึ่งเลี้ยงควายเนี่ยเพราะเราซื้อปุ๋ย ผมซื้อปุ๋ยปีที่แล้วเนี่ยเฉพาะขี้ควายอย่างเดียวประมาณ เกือบหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาทสองเนี่ยหญ้า เรากำจัดวัชพืชหญ้าเนี่ย คือที่ผมอบรมมาอาจารย์ขอสามเรื่องที่จะมาทำนะครับหนึ่งไม่ใช้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ สองก็คือ ไม่เผา สามก็คือไม่ขนใบไม้หนีเพราะฉะนั้นเรื่องของหญ้าเรื่องของวัชพืชเนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะเราจะเอาไปไว้ไหนก็ นี่เลยครับคือโรงปุ๋ยเคลื่อนที่นะครับก็คือหนึ่งก็คือได้ปุ๋ยด้วยกำจัดวัชพืชด้วย สามก็คือเรื่องของรายได้เพราะว่ามันออกลูกทุกปีนะครับมันก็ได้ควายหนึ่งส่วนที่สองก็คือปลา วัตถุประสงค์ก็คือ ทานเองลดค่าใช้จ่ายนะครับก็ก็อาหารก็ใช้เศษฟางที่เหลือจากควายเอ่อควายก็ปล่อยลงไปก็ให้ให้ปลากินเราก็เราก็ไม่มีต้นทุนแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เรามี ไว้กินกาแฟไว้ดูควายอะไรเงี้ยไว้ไว้พักผ่อนหย่อนใจยามเที่ยง
เผื่อมีเพื่อนมีแขกมาก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้
อ่าเป็นเคลื่อน มากางเต็นท์ได้มีไฟมีอะไรพร้อม
โอ้โห
ครับก็
สวยมาก
จะมากางเต็นท์มาอะไรตอนเช้าอากาศดีมากครับตอนเช้าลมเย็นๆแล้วมองเห็นทุ่งนาแต่
ทำจากไม้ทั้งหมดเลย
ไม้ทั้งหมดเลยครับ
ทำกระเบื้อง
ก็เป็นไม้เก่ากระเบื้องเก่าก็ หาขอซื้อเขามาถูกๆที่เขารื้อบ้านอะไรครับ
ฝั่งนี้นะครับเป็นเรือรับรอง
ใช่ครับใช่ก็เตรียมไว้สำหรับเพื่อนฝูงมาเยี่ยมนะครับแล้วใครที่น้องๆที่อยากมามาพักผ่อนเนี่ยเราก็ อยู่ฟรีนะครับก็คือไม่ใช่ค่าใช้จ่ายช่วยปลูกต้นไม้สักสองต้นต้นสองต้นก็เต็มที่เลยครับ
มีหนึ่งห้องนอน
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ
แล้วก็อยู่ริมริมน้ำด้วย
อ่าใช่ริมน้ำด้วย ครับ
บรรยากาศวิวดี
<laughs> ข้างบนก็มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับก็อยู่ได้พักได้ครับ ยินดีต้อนรับ ครับก็มีเป็ด เป็ดเทศกับเป็ดไข่ ก็ปล่อยธรรมนู่นนะครับ
อ๋อ
<laughs> ปล่อยธรรมชาติเลยก็คือให้เขาหา <laughs> กินเองนะครับแล้วก็มีล้าวให้เขาขึ้นมาไข่แต่ตอนนี้ยังยังไม่ไข่เป็ดเทศไข่หมดรุ่นไปแล้วแล้วก็ ยังไม่ไข่
อันนี้เล้าอะไรนะครับ
ก็เป็นเหมือนเล้าเป็ดเลยแหละครับก็คือ
อ๋ อ
ก็คือให้เขาขึ้นมาไข่มากินอาหารในนี้แต่ว่าให้เขาอยู่โซนนู้นไป เนี่ยก็มีอาหารมีอะไรให้มีน้ำให้เขาเล่นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าหลักๆก็ให้เขาอยู่ในพื้นที่สระน้ำไปครับ แล้วก็มีตานีด่างอันนี้ด่างเพื่อนก็ให้มาเหมือนกันเพื่อนก็เล่นกล้วยก็เพื่อนก็ให้มา คือ ผมว่าถ้าเราให้อะไรเข้าไปบางทีเราก็ได้อะไรเยอะกลับมาเยอะกว่าที่เราขายเป็นตัวเงินอันนี้เป็นตานีด่างนะครับก็ ก็บางทีก็ไม่ได้ปลูกเป็นเป็นแบบโซนแต่งมันไม่ได้โดนแดดโดนอะไรก็ ก็ ตอนนั้นเพื่อนก็บอกต้นแรงๆก็ต้นละสองหมื่นแต่ว่า แต่ว่าเพื่อนก็ให้มาฟรีเพราะว่าเพื่อนมีเยอะ
อันนี้คือตานีด่าง
ครับ
ปลูกมาได้กี่เดือนกี่วันแล้วครับเนี่ย
อันนี้ปลูกได้ก็ต้องตั้งกันมาอยู่ครับน่าจะสักปีนึงได้ครับต้นต้นเล็กๆตัวนี้ก็แตกแตก
ประมาณ สองหน่อแล้ว
สองหน่อแล้วครับ <laughs> แต่ว่ามันจะมีเม็ด บางทีถ้าออกเครือแล้วต้องตัดไม่ไม่ให้มันออกลูกเพราะเกสรมันจะกระจายพอกระจายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปติดพวก
อย่างอื่น
กล้วยอย่างอื่นมันก็จะมีเม็ดหมดเลยก็จะทำอะไรก็ถ้ามันมีเครือก็ตัดทิ้งอะไรเงี้ย
ครับ อ่ะแล้วต้นอื่นๆถัดไปครับ
ก็นี่ก็ อีกหนึ่งต่อไปก็อันนี้ก็เป็นน้ำว้า
อ่า
น้ำว้าไออันนี้ครับต้องดู
เตี้ยหรือเปล่าครับเนี่ย
เตี้ยครับเนี่ยน้ำว้าต้นต้นเตี้ยครับเป็นเป็นน้ำว้า ราชินีเตี้ย เนี่ยครับมันก็จะต้นแค่นี้ครับแล้วก็ออกเครือไม่ต้องค้ำต้นมันจะใหญ่แข็งแรง อันนี้ก็คือ ตอบโจทย์ กล้วยน้ำว้าครับก็คือมันเตี้ย
ไม่ไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวโค่น
ไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องคั่วแล้วไม่ต้องค้ำด้วย กล้วยถัดไป ก็จะเป็นกล้วยนาค
โอ้มีเครือแล้วด้วย
ครับกล้วยนาคครับมีเครือแล้วนี่ก็เริ่มขยายพันธุ์อยู่ ครับ นี่เป็นกล้วยนาคครับเป็นก็จะออกสีนาคเป็นกล้วยหอมนาค นะครับก็ ก็มีสองต้นก็มีหน่อมีอะไรนะครับ
ลูกสีดำเหรอครับ
ลูกเป็นสีนาคอะครับสี
อันนี้มันยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ยังครับยังมันเป็นลูกอ่อนอยู่ครับถ้าสุกขั้วมันจะหลุด เป็นกล้วยพม่าแหกคุกนะครับเป็นเรื่องผมก็ดูในเน็ตว่าเป็นอะไรก็เป็นตำนานว่าตอน เราจับเฉลย พม่ามามา มาคุมขังไว้นะครับแล้วเราไม่มีอะไรเขากิน เราก็มีกล้วยเนี่ย กิน เขาก็อิ่มแข็งแรงเขาก็แหกคุกออกไปมันก็เลยตั้งชื่อว่า พม่าแหกคุกนะครับก็ลักษณะมันจะเหมือนต้นกล้วยหักมุก
ครับ
แต่ลูกมันจะใหญ่กว่า แล้วเนื้อมันจะคล้ายกล้วยน้ำว้า อ่ามันก็จะเหมาะกับการ การทอดการแปรรูปต่างๆอะไรเงี้ยแล้วต้นมันแข็งแรงต้นใหญ่ไม่ต้องค้ำ ขนาดเครือยังไม่ไม่ต้องค้ำมันก็ ก็อยู่ได้เลย แล้วตัวนี้จะเป็นโซนปลูกป่า ก็อาจารย์บอกว่าถ้าอยู่กันสองคนแล้ว แล้วคิดอะไรไม่ออกก็ปลูกป่าเพราะมันจัดการ ไม่ยาก ก็ปลูกป่า
ต้นไม้ที่เราเลือกมาลงเป็นไม้ไม้ป่าเราเลือกไม้อะไรบ้างครับ
ไม้ป่ามันก็จะมีสองประเภทคือไม้ ระยะยาวกับไม้ระยะสั้น
ครับ
ไม้ระยะยาวก็จะเป็น เอ่อไม้เนื้อแข็งพวก ประดู่พยุงแดงยางนาอะไรเงี้ย
อ่า
กับสองไม้ระยะสั้นระยะกลางก็พวก กระถินเทพาที่ใช้ประมาณสักแปดปีมะฮอกกานี
อ่า ครับ
อะไรเงี้ยจะใช้ใช้อายุแปดปีสิบปีเราก็ใช้เนื้อไม้ได้แล้วเราก็จะมีรายได้เข้ามาก่อนแล้วก็ พอหมดรุ่นนั้น เราก็ตัดตัดทิ้งอ่ามันก็จะมีเหลือพื้นที่ให้กับให้กับไม้ไม้ใหญ่ยืนต้นก็เป็นพวกไม้ยาง
เหมือนเล่นหุ้นเลยครับหุ้นระยะสั้นระยะระยะยาว
<laughs> อ่าครับครับก็ก็ประมาณนั้นก็ก็คิดว่าก็ ก็ปลูกไปแล้วก็ มันดูแลไม่ยากปลูกป่าดูแลไม่ยากก็คือปีแรกตัดหญ้าเขาอย่างเดียวใส่ปุ๋ยหน่อยพอพ้นปีแรกไปก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาพอเขาพ้นหญ้าพ้นอะไรเขาก็ไปของเขาเองได้โดยอัตโนมัติ ถ้าอยากรวยอยากมีเงินอย่ามาทำเกษตร
ครับ
นะครับถ้าอยากมีความสุขอยากตามหา ชีวิตอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้กลับมาทำเกษตร เริ่มถามตัวเองก่อนว่าเราอยากแบบไหน